ดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อบ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับซองซอกกึมคือเก่าคือเก่า <laughs> เอาเกิบให้น้องมะนาวพี่น้องเพิ่นลืมเดือนพี่จีน่ามื้อน่ะ กะเพิ่นจื้อได้เซยหน่อยลืมแล้ว กะ มาหาเพิ่นแต่เช้ามื้อนี้ครึมๆคือฝนตกเบิ่งอากาศครึมๆมืดๆ เพิ่นจื้อเซยนางมะนาวเฮาล่ะบ่จื้อเฮา คือบ่ขุดตะคองเลาะลงข้างๆมันจังบ่เปื้อนน้ำ บัดนี้มันก็เปื้อนนั่นนี่
สบายดีซึ่ง
น้องสาวเพิ่นพี่น้องสบายดี
อืม
มาแล้วบ่คือว่าหายโตจากบ้านน้องสาวน้องมะนาวนะ
โอ้เพิ่นไปเพิ่นไปเที่ยวเพิ่นไปเที่ยว
เที่ยวโอ้โอ้เนาะ
เจ้าหิวยังกันน่ะ
สาวบ่ทิว่ะน้องมะนาวว่ะปล่อยข่าวว่ะ
<laughs>
เอาเกิดไปเพิ่นเพิ่นลืมมันเลยเพิ่นพี่จีน่า
โอ้เกือบน้องมะนาวบอก
อืม
อืมเอามาแต่ไทยของพี่น้องเลย
อ่า กำลังแต่งเพจแต่งทรงผู้เบิ่ง
อยากกระตือ
คือว่าบ่ฟังขอฟังความมาหลักไปสิได้วานนี่เขาว่าบ่เบิ่ง บ่ได้ดอกรถไทยเนี่ยฟังความพ่อแม่ฟังความเฮานี่
ไป
อืม เห็นในคลิปคนผู้ไปฮอดผู้ นอกผู้ คำเขาบ่เห็นกับไปเลยไปจักวานนี่บอก
บ่ไปดินเพิ่นได้ใบชื่อ
ว่าบ่ได้บอกแม่ว่ะ แม่นบ่บ่ได้บอกเจ้าบ่วัน
ฟังเนาะ
สบายดีดู
บอกแล้วมาแต่เพื่อนยาเพิ่นมาน้ำสาวแก้วสาวแก้วมือถ่ายเพื่อนเด้อเพิ่นเออแม่แม่เป็นยากับน้อง
อืม
อ่ะสบายดี
บัดมาเฮือนสาวแก้วอะไปเบิ่งเพิ่นในทางพุ่นน่ะแม่สาวแก้ว
อืม
อืม
มันไปเบิ่งเขาในทางไปหาถามคนในทางว่าบ่เห็น
อืม
แล้วบัดไปทางใดบัดนี้วะ
แล้วเจ้าก็บ่ได้ฮู้เลย
บ่ฮู้ได้แม่กันไปทางเฮือนลุงคำบ่เห็นก็ยู่ไปเฮือนในรองท้องบ่เห็น
อืม
แล้วก็ถามมันเมียบ่อ่ะเมียพงมาแต่ชักยาลูกมัน
อืม
ชุกชราเห็นบ่ไอ้เต้าโว้ยมันกลายฮ้อนห่านจีนน่ะเพิ่นว่าเฮือนคุณน้อยว่าเพิ่นว่า
อื ม
บ่ทันดอกบัดนี้ว่ะ
ข้าแต่คนแนมเห็นเนาะ
ได้ผู้ดี ได้สาไลมาผู้ดีเจอเพิ่นภาคเฮือนห่านจีนในซ่อนมา
อืม เห็นอยู่เพิ่นในคลิป
ไทยเรา
ว่าอัน ไปกับสไลด์สไลด์มาส่งว่าเห็นในคลิป
อืม
ไปดิ่งเฮือนเลยใบเอื้อยใบ
ว่าบ่ได้ ว่าบ่ได้บอกแม่ว่ะ
เอื้อยใบบ่ทันได้ตื่น
ไปแต่เช้า
บ่
บ่เช้าแล้วเขายังบ่ตื่นเนาะเขานอน
อืม
เขาไปเที่ยวมาดึกเขานอน
อืมแม่น
ฝนตกแล้ว
อยากสิตะลุกตะลานเด้มึงหุ่นทรง
เขาว่าอยู่เว้ากับสาลายว่าคันมันฉินตามันเดือดพุ่นเดือดพี่มันจะต่างโลดว่ะ
บ่เราอยากประจำเดือนเราอยากมา
อืมยันแม่น
เราบ่เกี่ยวกับวันศีลวันพระดอก
ยันเพิ่นไปอีกว่ามาแต่นำเขาเอ้ยสาลาย
คะแนนคะแนนวันคะแนนวันศีลวันพระคะแนนเราสิว่าอันบ่ไข้เนี่ยเรากินยาเราบ่ไข้ฮอดปานนี้ดอก
แม่น
เราอยากประจำเดือนอยากมาฮอร์โมนมันเปลี่ยนแล้วหงุดหงิด บ่เกี่ยวกับวันศีลวันพระดอก
อืม อยากบ่อยากอยู่เนาะเบื่อเนาะ
แม่นบ่เกี่ยวกับ
อยู่เฮือนหลายก็เบื่อเนาะน้องมะนาวเนาะ
มันบ่เกี่ยวกับผีกับสางดอก เกี่ยวกับยานี่แหละ ถ้าบ่มียาอันจิตเวชอยู่ไทยนี่แฮ่งป่วง
แลกขายบ่เพนะเราบ่เอาใช่บ่
ป่วงไปเลย เอาแล้วยังบ่ได้เอาเงินให้
อืม
ทักทำมาแล้วสีบัวค่ะไปลิ้นให้หยังข่อยบอกให้พักผ้าพันคอเขาแซดมาอยู่บ้านแนวอยากได้
งานหลายโอ้
อืม
งานดีแท้น้องมะนาวนี่
ก็ก็บ่ได้ว่าเมื่อยนี่ค่ะไปอยู่ถ้าเมื่อยก็คือนอนพักผ่อนเนาะไปสิปุบไปหาเขาไปจัง
ไปเลย
อืม
มาแต่หน้าบ้านนี่นอนนอนไปไปหาต้อยคำแดง
ขนาด
ต้อยเลาะจนเมื่อยบ่ได้จะบ่ได้จะไข่ไปจะเมื่อยซั่นเพิ่นว่า
ขนาดเซาเงินเรายังว่าเรานั่งอยู่เฮือนเห็นเราขายเครื่องนำสบายเรา
บ่ได้
มาหยังเราว่าโต อัน บ่ยันแม่โตหาบ่ว่าซก็ห่วงซะแล้วว่าแนวเขายังรู้จักเว้า อันนี้บอกเท่าใดเทื่อแล้วยังบ่พัง
เงินแท้
เอาส่งเงินผู้เราขายเครื่องอะเด้
เงินแล้วเงินนั่นน้องคำแน่
โตมาหยังวะ
เออ
อ่ามันขายเครื่อง
มันมันถามเพิ่นโตมาหยังอันโตยันแม่โตห่วงบ่เรายังจักความกว่า อันนี้บอกเท่าใดเทื่อเลยบอกแนวอันคือตุซิดเว้าน่ะ บอกแนวมันดีน่ะบ่จื้อ บัดแนวบอกอันบ่จื้อเพิ่นจื้อบ่ให้จื้อเพิ่นจื้อได้ อ่าคือมีเฟซมี ไลน์ คือบ่เล่นเฟซอยู่เฮือน
โทรศัพท์บ่มีซิม
แน่
<laughs> มีแต่โทรศัพท์คือเก่าแล้วเนาะซิมบ่มี
มันเป็นหยังคือบ่มีซิม
มาเอาเยี่ยมมาซิมออกวะ
ซิมบ่มีเด้มีสองเครื่องเราก็เอาซิมแล้วเอา ซิมเรา
เอาว่าจะซื้อมาให้วาน
ยังบ่ได้ซื้อเพราะว่าเขาไปซื้อได้ซื้อบ่ได้
เป็นหยัง
ต้องลงทะเบียน
เอาเขาซื้อแทนซื้อเจ้าบ่ได้บ่
มันบ่ได้ข่อยลงสองซิมเลย ชื่อข่อย คนหนึ่งข่อยเลอะให้ได้แค่สองซิม
เอามีอยู่บัตรน้องน้องมะนาวข่อยคือบ่ไปลงให้เราแน่ซะ
เออถ้ามีก็ดี มื้อนี้แหละตุชิดว่าสิจัดการ โทรหาเขาแล้ว
หน้าดำคำเครียดมานี่หน้าแดงหน้าอิด
หาก็ตื่นเด้อตื่นลงเฉยน่ะ
อืม
อากาศดีเฮ้ยมื้อนี้เนาะ
ฝนตกเนาะ
เออตื่น
บ่ได้ทักแล้วบ่แพ้วันวานนี่
สวยๆก็ได้
บ่
ทักมีทักเลยวะ
น่ะ อืม
อืมทักเด้อให้มันแล้วเด้อ
เว้าบ่ฟังความรถไถก็สิบ่ได้บาดนี้บอกโลดอืม สิบอกส่ำนี้แหละพอ
บ่พอก่อนหนึ่งอะบ่พอ บ่พอบ่ได้ว่า
อ่าบ่พอแล้วตัวบ่บอกวานนี่ก็เต็งไปหมุกอยู่เต็งก็บ่ได้ซื้อมาแล้วตัวบ่เว้าจับเจือ
ยังก้อหนึงบ่สีบัวพอดีเพิ่นได้ผืนหนึงนะบอกยังอีกก้อหนึง
ได้ซื้อมาอีกบัดไปไปซื้อมาอีกก็ ทักสีบัวสีบัวบัดกะยาให้รอทักถากเอาตัวอื่นมาทักโลดเขาซื้ออยู่แล้วผ้าพันคอเจ้าน่ะ เอฟ ซี ถ่าซื้ออยู่ซอยอยู่
สองสีเดียวกันถ้ามีสองก้อนอย่างไรบาหนึ่ง
เออเดี๋ยวค่อยซื้อมาให้
สองก้อนอย่างไรบาหนึ่ง
อ่า บ่เป็นหยังเดี๋ยวค่อยซื้อมาให้เพราะว่า บัดลางเทื่อบ่มีผู้ใหญ่อันเอาเงินเอาคำให้ก็เอาเงินอันนี้ไปซื้อยากิน
เงินเราทักแพ้ขายเนาะ
เออ แม่น
บ่ได้ได้ไหน
เขาแบบว่าป่วงเป็นคือเก่าแบบว่าอยากเขาใส่โซ่ปสิคักได้จักหน่อยผัดอยากอยู่ในโซ่คือเก่าบ่หรือจั่งใด
มีแต่ไปก็ไปว่ะมาไปเพิ่นเฮ็ดทางเฮ็ดทางซอยเพิ่นหันคันอยากเฮ็ดว่ะ
อืม
โอ๊ยไปทางอื่นพุ่น
เพิ่นไปหาเขาแต่เช้าเพิ่นเขาบ่เขาบ่ตื่นมาเว้านำเพิ่นติ
อืมเขายังบ่ตื่น
อือ
ตื่นแต่อันลูกน้องเขาขายเครื่องหั้นนะอีก
อืม
นอน เดี๋ยวไปดิเพื่อนสาไลสาไลว่าบ่ไปเรื่องเงินข่อยว่าลูกข่อยแฮงย่านเจ้าผัว
<laughs> น่ะเขาย่านเพิ่นสบาย
ไปเมื่อจ้ะเพิ่นว่า
อืม นั่งอยู่หม้อแม่ๆเฮ็ดคนมีศีลมีธรรมนี่นะ ให้บอกเขาเว้านะว่าเขายังย่านเจ้าเพราะว่าแน่โอ๊ยข่อยนี่บ่ได้สิอยากไปเด้อข่อยหมู่ย่าน นั่งอยู่เฮือนเฮานี่เนาะตู้คำ
อืม
หมู่ว่าหมู่ย่านน่ะโอ้เฮาบ่ได้เป็นผีสิมาย่านเฮา
เอากับคนคือกันเนาะ
เออโอ๊ย ข่อยนี่มั่วปานนั้นข่อยบ่ไปเด้อข่อยบ่ไปใกล้เด้อข่อย น้องมะนาวคนดังแท้ไปหมุกกับเขาให้กินข้าวฟรีอยู่ทานตามฮูลู
ไปกะฮูจักเนาะทั่วมุกดาหาร
อา อาบัดมาว่าว่าย่านน้องมะนาวบัดนี้ว้ายเบิดเท่านั้นแหละข่อย
เอฟ ซี ทั้งได้โทรใส่เพิ่นคืนมาหัว
อา
บ่น้องนาว ชีโทรมาหาบ่
อืม
ไปน่ะ
เฒ่าแล้วคนผู้ชายเฒ่าแล้ว
เอาเลย โทรมาทางเพชรนะ
อืม
เอ้าคือว่าบ่มีซิม
โทรได้อยู่เชื่อมอะไรเยี่ยม
โอ้แบบเชื่อมไวไฟที่บ่โอ้เชื่อมฮอตสปอต
โทรมาหน่อยแหน่นะไว้ฟังหน่อย
ไปจะได้แพ้
โอ
เออ้
ฮะ
ก็ทักมาแล้วโลดทักแล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีข้อยแล้วข้อยก็สิส่งให้ค่าฝากค่าหยังก็เดี๋ยวสิคุยให้ดอก
อืม อืม
ได้สีชมพูพุ่นน่ะอ้ามีแต่ผู้มักสีชมพูแท้ว่ะ
สีชมพูใช่สีชมพูยัง
<laughs>
อยู่ในยังสองอันพอดีขี้
อื ม
เออข้อยซื้อมาให้ดอก ข้อยสั่งมาจากสิบก้อนนี่เจ้าก็ทุนมันตัวนี้เจ้าขายไปแล้วตัวนั้นน่ะข้อยสิเอาตัวที่ลุงซื้อห้าร้อยน่ะซื้อแพมาให้เจ้าใหม่เด้อ
อืม
ต้องต่อยอดบ่แม่นเฮาสิท่าแต่
บ่ชื่อยาพอแล้ว
เอา
พอแล้ว
เจ้าบ่ทัก
อืม ถ้ากูไปแล้ว ตัวนี้ยังหลายอยู่เลย
มันให้มันเบิดก่อนบ่
ยังหลาย
ยังจักอันหลาย
อืม
สิไป
เอามาแต่ไสคือหลายแท้
เอ้า เอามาพุ่นก็ ฮอดสิบว่ะ
แล้วก็มีมีคนซื้อมาให้อีกแม่นบ่มาบ้าน
อืม
เอาเขาจะได้สีชมพูเหรอวะ
อืม
แต่ว่าสีชมพูเบิด
เนาะคือเก่าแล้วเออซื้อบัดนี้มา
อืม
ทักก็สิเป็นหยังบ่ได้มีเวียกหยังสิไปไสน่ะ
ค่อย
ทักทักซื้อยากินเจ้าของก็สิบ่อยากทักบาด
ค่อยทักเป็นเด้เนาะ
บ่ได้มีเงินซื้อยากินให้ได้คันบ่ทักน่ะมีแต่เขาเสียโซ่ไว้แล้วบาด
ทักไปอยู่บ่ทักว่ะทักแพงกว่าว่ะ
อืม ยากัดต่อก็บ่ได้แพงดอกสิต่อให้หรือบ่อยากกินแล้วก็ยาบ่อยากกินแล้วก็ยาเด้อบาด มีแต่คันมันเบิดฤทธิ์ยาค่ะมันบ่อยากอยู่เรือนอยู่ซ่านมันตาลูกตาหลานแล่นคือแต่เก่าก็เขาสิใส่โซ่ไว้แล้วบัด ผู้ใหญ่ก็แม่นว่าเพิ่นสิมีเงินตลอดมาซื้อให้เจ้าเนาะเอาตู้คำ
อืม
เพิ่นแฮ่งเฒ่า ก็สิเกษียณแล้วเราก็ยังเฮ็ดงานบ่ได้อยู่ได้เซา ข้อยก็อีตนเลาคือกันได้ข้อยคันเจ้าเว้าบ่ฟังความบ่อยากช่วยเหลือตัวเอง
เบิ่งเบิ่งทักคือง่ายเนาะ
ง่ายอยู่
อืม
ง่ายอยู่
ง่ายได้ผู้เป็นเนาะ
บ่เราบอกบ่อยากฟังความน้องมะนาวเขาเบิ่งคักนะ แม่ไม่ฮักเจ้าเราเบิ่งอยู่ได้นี่ มื้อน่ะตั้งแต่มื้อน่ะผมบอก ขามเดือนแล้วประจำเดือนเราบ่มานี่ ก็แต่เราเป็นก็แต่ตอนใส่โสเนาะแม่นบ่
อืม
บ่รุ่นนั้นเจ้าไปอันตอนกับตู้ชิดได้มาได้ได้สองมือสามมือเป็น
ก็นั่นแล้วมันขามเดือนแล้วมันยังบ่เป็นอยู่มันจังเป็นไปสิ
อืม มันมีเป็นปัญหาแบบมีปัญหาบ่
มันหงุดหงิดใจหายอยากไปอยากป่วงตาลุกตาล้านสิแหละ
อืม
ขณะคนธรรมดาเฮายัง
คือมันบ่ปกติเลยเนาะ
โมโหเออมันห่างกายเฮา
มัน
มันไข่นะเท่ากับว่าแล้วก็มันไข่ทางในผู้หญิงเฮา
อื ม
หงุดหงิดใจบ่ดี
ยังบ่มาติ
อืม คือคนที่ออกลูกนะจะเปรียบเป็นน้องดูคำ
เมื่อยเจ็บ
อ้าวมันคือคนที่ออกลูกแล้วมันมัดเลยนะ
ห่วยเขาจะออกลูกก็เจ็บได้เขาว่าเนาะ เจ็บท้องนะ <laughs> คนจะออกลูกแมวน้องมะนาวเจ็บท้องบ่
อืม
<laughs>
พอแล้ว ทักแพ้ก็บ่อยากทัก เนาะขี้ข้านไปหาลิ้นมีแต่สิเฮ็ดมันเด้อบาดนี่เด้อบ่มีผัวก็เฮ็ดมันเด้อปลาไว้มันบวกเด้เนาะ
อืม อืม
เฮ็ดบ่มัน
เดี๋ยวมีคนมาจีบเลยดิ ไม่ว่าน้องมะนาว
บ่โทรมาดินเพิ่น
อืม
หกสิบปีเราบ่ได้เอาได้สเปคเราตั้งไว้สูงได้
จะเพกไป
สเปคเพิ่นได้
บ่
ติ๊กบ่ทางติ๊กมันยังเว้น
สติ๊กมัน จบแตก
ผู้บ่าวว่าได้ผู้บ่าวอย่าแต่ผู้สาวบ่มักเลย พกสีส้มพกแป้งติดโตโอ้ยขี้เดียดเด้เนาะ
<laughs> พกหวีพร้อมได้นี่ น้ำหอมพร้อมนี่
โถ โถ
โอ้
โถโอ้โห ผู้บ่าวมันพี่น้องเบิ่งเนี่ย
<laughs>
วีเอาลูกๆจกมันมายังแน่มายังแน่มึงเนี่ยมะนาวมึงเนี่ย
อืม
อันนี้กับปากกานี่
กูหาน้องมะนาวอีกมึงเนี่ยโอ้ยกูสะออนเนี่ยเนาะผู้บ่าวลูกสองบ่
<laughs>
พูด
บืนให้กับไปห่อกระต้มมาหน่อยแล้ว
ไปกับไผอีก
ฮะ
ไปกับไผ
อยู่แถวแก้ว
บ่แล่นเลยบ่
บ่ไปห่อกระต้มน้ำเพิ่นบุญเฮือยาน่ะ
อืมไปกับชวนแม่ไปนำ
อืม
มื้อนี้บ่ซะ
บืนเนี้ย
สองข้ามมื้อน่ะ
คำหนึ่ง
เพิ่น
คำหนึ่งห่อกระต้มสองคำบุญ
อืม
อืม
เอฟ ซี โทรมานั่น เอฟ ซี โทรมานั่นอันอยู่บ่
อืม
เอฟ ซี โทรมานั่นอันอยู่บ่
ยัง
เอฟ ซี โทรมาเห็นหน้าอยู่บ่วะ
บ่
อืม
เอาหูปเอาหูปเจียหูปนั่นผู้
<laughs>
รูปเจีย
พุ่นน่ะกล้องเพิ่นมันเพด่ะพุ่นน่ะ
ว่าให้ลูก
อืม
เปิดกล้อง
ไปส่งให้นะ
เด้อเดี๋ยวค่อยถามเด้อน้องมะนาวเด้อค่อยสิว่าค่อยถามเด้อสมมุติเนาะอันอันนี้สมมุติเด้ออันนี้คำว่าสมมุติเด้อ บ่ให้มีดราม่าหยังเด้อพี่น้องสาวกึมสิสอนน้องมะนาวเนาะ อ่ะ แล้วก็แม่หักก็สอนมาเนาะแล้วก็สาวกึมก็เลยมาเว้าให้ฟังสมมุติมันมี เอฟ ซี มามาหลินน้ำเจ้าเนาะฟังเด้อ
อืม
อืม
สมมุติมี เอฟ ซี มาหลินน้ำเจ้าอายุหกสิบปีเนาะว่าว่าเป็นเป็น เอฟ ซี ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดีแหละมาเลย มาหามาเยี่ยมมามาหลินน้ำซื่อๆนะมาหลินปุ๊บนี่เจ้าเราเป็นผู้สาวเนาะ เห็นว่าเออมาเยี่ยมมาหลินมามาอะไรก็จะกอดเจ้าสินะกอดว่าความหักคือพ่อคือหยังอันมากอดคอกอดเจ้าเจ้าสิกอดบ่
บ่
เพิ่นฟัง
ฮะ
บ่
บ่ให้กอด
เออ
เป็นหยังเอา
มันสิเป็นหยัง
เอาก็อยากข่อยหักเจ้าเด้อคือพ่อนะข่อยหักว่าเป็นพ่อหักพ่อเจ้า
อืม
เอ็นดู
มันสิเป็นหยังเนาะ
เอ็นดูเจ้าเจ้าเสียกอดบ่
มันสิเป็นหยังติ
เจ้าเสียบ่ในความคิดเจ้าว่าว่าตามความรู้สึกโลดบ่บ่เป็นหยังบ่ให้ให้บ่ได้ให้ข่อยสิถามเจ้าว่าเจ้าคิดคือข่อยบ่เจ้าสิกอดหรือบ่ให้กอด
ก่อนสิเป็นหยัง
เอาที่แรกเจ้าคือบ่ให้กอดซะ
เนยยังบ่ฮู้อันความหมายติ
อืม
บ่
เขาว่าคนเฒ่าซ้ำพ่อซ้ำหยังนี่
เออแต่มันถามคำพอหักสมาหักแพงเอ็นดูอีหลีแล้วอ่ะ
หักแพงก็บ่กอดตู้ตู้ตู้คำ
อืม
บ้านเฮามันเป็นวัฒนธรรมประเทศลาวบ่มีไผกอด
แม่น
เจ้าอย่าให้กอดเพราะว่ามันบ่แม่นดอก
มีแต่สบายดี
ถึง แม่นสิฮักสำนักกะยาแม่นสบาย
สบายดีคือเนาะ
อืม
ดียกมือสบายดีเพิ่น
อืม
เพราะว่าหยังเพราะว่าเฮาเป็นผู้หญิงตู้คำ
โดย
และอ่า ผู้หญิงเฮาเนาะ บ่จำเป็นต้องกอดดอกก็ฮู้แล้วว่าฮักสัมผัสได้หรือว่าสัมผัสในใจนะซอยเหลือเกื้อกูลกันได้
แม่น
อันนี้แม่ฮักฝากมาเด้อ บ่จำเป็นต้องให้กอดเพราะเฮาเป็นผู้หญิงเฮาต้องหลักหลักงัวสงวนตัวบ่ผิดอันตู้คำภาษาลาวเออ
แม่น ฮักอ่าแม่น
และคนลาวเฮาถือที่สุดวัฒนธรรมลาวเฮานี่คือ มันบ่แม่นการกอด
มีแต่สบายดีเนาะ
ขนาดพ่อกับลูกข่อยกับพ่อข่อยยังบ่เคยกอดกันจ้า เถื่อตู้คำอืม
อืม
เจ้าฟังเด้อ
แม่นเนาะ
อ่า มันมีหลายกรณีเด้คู่มือนี่ก็เถื่อมามาแอบแฝงในว่าคำว่าพ่อหักพ่อหยังแบบว่ามันจะกอดจังหยังเจ้าเด้
แม่น อืม
อืม
เว้าบ่ได้เนาะ
เออนางนาผัดมีนมเด้บัดนี้เอามึงดูหมักส้มโอ
อืม
บักใหญ่
<laughs>
โอ้ย ที่ว่าหลอนๆซะพี่น้องไอ้ไอ้ผากถึงเด้อผากถึงทุกคนที่เป็นยูทูบเบอร์สิเฮ็ดหยังก็อย่าเฮาต้องให้เกียรติตัวเองเนาะ
อืม แม่น
ให้เกียรติวัฒนธรรมให้เกียรติผู้หญิงเฮา
มื้อนี้จะว่าออกไปได้จ้ะมื้อนี้
อืม
เอาผักขี้เหล็กมาต้มแกงจ้ะ
อ่าเถอะ
ฮะทีแรกข่อยถามแล้วเนี่ยเราว่าบ่ให้กอดเราเราก็ยังคิดได้
อืม
อืม
มันคิด
อืม
อืม ตอนแรกเอามาก่อน
อืม เฮ็ดว่าตะกี้ยังข่อยจังข่อยจังอยากเฮ็ดคลิปเปิดใจ เฮ็ดว่าเอออีต้นน้องนั่นนี่เฮ็ดว่าโทรมานะผู้เด็กน้อยสิบแปด สิบเก้าหั้นนะ
อืม
อันสงสารนู่นนี่นั่นสุดท้ายแล้วก็มีแต่คนแบบว่า จักสิว่าหัวพญานาคเนาะ
อืม
ก็เลยแบบสะกึ่มก็เลยบ่ถ่ายพี่น้องก็แบบว่าเอ้ยฮักกะบอกว่าบ่บ่ให้ถ่ายแล้วมันเป็นลักษณะว่าหนึ่งมามันเป็นแต่กับ หลายๆอย่างเนาะมันมีหลายแง่มุมแม่นบ่ทั้งอันเปิดจอกเปิดใจตัวกันหลอกกันมันก็เป็นอันที่ว่าประเด็นดราม่าหลายแม่นก็เลยแบบ
บ่ดีบ่งามอืมเป็นบ่ดีบ่งามไปเลย
อันนี้ก็ สอนน้องมะนาวเนาะเพราะน้องมะนาวก็เป็นแค่ว่า
ผู้หญิง
แม่นผู้หญิงแน่
อืม
แต่เพิ่นก็เพิ่นคนก็สิเออว่าไงซะว่าภาษาหนึ่งก็เออมันบ่อยากเต็มแบบว่าเนาะ
อืม
ตัวจับตัวหลอกข้อยว่า
ฝนตกแล้ว
อืม
มืดจ้ำน่ะ
อืม ก็เลยว่าอ้าวไปไปเที่ยวอันสิพาไปเที่ยวเพราะว่านางอันนี้เพิ่นอยากไปเที่ยวนะว่าคือในใจหน่อยเนาะเพิ่นจัก
อืม
ไม่แต่ไม่มีแต่อยากไปเนาะ
เออ
อืม
บ่จักซะว่าเขาสิเอาเพิ่นจักสิเอาไปเฮ็ดในใดบาดนี้
เราบ่ได้คิดเลยติ
อืม อืม
แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะอันนี้คือเว้าเตือนกันไว้ซื่อหั้นนะ
แม่นสอนซื่อๆเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้ว่าหยังเด้อเพราะน้องมะนาวเราอยากเราอยากอ่า
อ่าบ่ได้ว่าหยัง
บ่บ่ทันคน
เราบ่ อ่าเราทันคน
เราเป็นคือเด็กน้อยเด้
แม่น
สมองเราแบบค่ะว่าเราพัฒนาการหากหากฟื้นฟูนี่แต่ข้าได้กินยานี่
อืม ฝนสิตกมื้อนี้ติสิไปเอาผักกะเล็กโอ้ย
ฮัด อืม
สิไปฮอดนาเจ้าฝนตกห่ำเด้อนี่
อืม
มีผักกะเล็กหลายบ่อยู่นาน่ะ
อยู่จ่ายช่องเด็กนะ
ปาตุ
คำว่าคำว่าผู้หญิงก็กอดได้เด้อค่ะผู้หญิงค่ะจะได้สิว่าบ่กอดบ่กอดผู้หญิงคือแม่คือยังมาหักมาเยี่ยมมายามผู้หญิงคือกันนี่กอดได้บ่เป็นหยัง
แม่น
อืม
กอดหอมเพิ่นได้นะบ่เป็นหยังบ่ผิด
แกงผักกะเล็กใส่หนังเค็มเด้เนาะ
อืม
คันเฮาบ่มาหาจันบ่ได้ทักซ้ำนะเนาะ
ถ้าไปเดียวนึงยังได้สองรอบเลยเนาะเห็นบ่
อืม เบิ่งคละสิร้อยไปหาลิ้นนั่นนี่เบิ่งคักเลยนี่
โอ้ไป
อืม
บ่ไปได้ที่ไหนตุชิดมา อ่าไปเฮ็ดซิมได้ ไอซิม
ไปกับไปเด้อ
เราให้ไปนะบ่
เบิ่งก่อนแบบสบาย
ใครอยู่คุมื้อนี้เราบ่ได้ป่วงบ่ได้แล่น
แม่นเฮ็ดคือตอนนั้น เฮ็ดคือเพิ่นเว้าลองมังกรมาเฮ็ดได้บ่
อืม
อืมสแกนเอานะ
พูดนะพูดจะมาเราตื่นเลยค่ะ
ไผ
จะชิดนะ
มาตื่นแล้วเราลงวัด
เราเราลงเราลงวัดนี่
อืม
อืม
เราลงใส่บาตรนี่น่ะเกิบลืมไปได้ว่ามีเกิบเนี่ยพี่น้อง
อืม คือว่าใส่ถุงยางได้อไพ่โจกออกว่ะ
ไผสิจักบ่ได้จกตัวบ่ได้ใส่เลย
อืม
ตัวลืมนำหา
ใส่เลย
น้ำกล่องตู้ค่ะใส่ตัวใด
ลืม
คือใส่แล้วอ่ะ
ใส่ตอนใดน่ะ
ลืมมาใส่นะ แต่ว่าตกเจ้าของลงจกออกไปจัก
อืม
จักดิ
อืม สอนในหน้าน้องมะนาว
เนี่ยบ่เป็นดอกข่อย
สอนทักแพร่นี่ เนี่ยเดี๋ยวเบิ่งอยู่นี่
<laughs> ตั้งยากเลย น่ะ มันสิง่ายเนาะ
อืม
เสื้อมาแต่เฮือนพี่จีน่าบ่ตอนนี้
อืม
อ่าลืมลืม ลืมว่าอยู่สามเดือนเนาะแล้วเอามาเหมือน <laughs> อยู่ชั้นสี่บนตู้คำคือไปนอนได้เสือตอนนี้คอย
น้ำเนี่ยน้ำตกเจ็ดสาวน้อยบ่
คอยว่าเสือไผนี่วะเสือน้องมะนาวเหรอวะอันนี้วะเอาลงมาให้เพิ่น
แต่ลงไปสีผ้าตัวมื้อนั้นก็ลืมอีกตัวหนึงอีกเลย
ลืมแน่ตัวหนึ่งนะ
เออทีมเพิ่นพี่จีน่า
สีผ่านะ
แสดงว่าสิไปเพิ่นพี่จีน่าอีกรอบหนึงทีมไว้อยู่หั่น
อืม
เสือ Adidas บ่
เสือขนมสีผ้าสีเป็นเขียวนั่นเด้
คอยว่าอยู่อันนี้ว่าคือเสือน้องมะนาวบ่ว่าสิเอามาอยู่ดอกยันว่าบ่แม่นตัว
อืม
ไม่ใช่นะ
เพิ่นพี่จีน่า
เขาตากมันมาของน้ำเลย
เออ ลืมอีกแล้วอยู่หั่นแล้ว
เสือสีนะเขานุ่งกันแล้วจะว่างามมันเด้
เออ Adidas นะ จะคือ Adidas บ่ซังโก
เสือป้านวดเอาให้เพิ่นมื้อนั้นเด้เพิ่นก็นุ่งไปเลยมื้อน่ะเพิ่นไปกับแม่
เอ อ
อืม
มื้อนั่นตอนไปดัง
ไปเลยบัดนี้
สงสัยมันมีอัน มันมีมนต์เพื่อพิจารณานี่ต้องลืมไว้เครื่องค่ะไว้นี่เดี๋ยวเพื่อสิได้ไปใหม่
เพิ่นจะบอกไปเฮ็ดทางว่ะ
ไผเฮ็ด
อยู่ที่ดินช่วยเพิ่น
ไผบอก
เด้น่ะไปยัง
ถูกยินดิ
อืม
โอ้ย
เออ
ว่าคงบ่ได้นะ
ที่นี่ได้บอกเตย
อืมได้ยินเฉย
เออเออก็ต้องไปจับให้เพิ่นนะ
มาอยู่ที่ดินให้เพิ่นเนาะ
ส่วนดินส่วนหยังเล็กหน่อยโม
เฮาเฮาบ่ได้ยินซ้ำเพิ่นตั้งหูดีดีแล้วเนาะ
เอาอยู่
สลาดนี่คักขนาด
โอ้น้องมะนาวนี่ธรรมดาบ่เบื้องหลังมีแต่บังหอยคัน
เมื่อถ่ายเงินสาวแก้วเลยว่าแม่ย่างท่านย่างพร้อมกันจนทันกันบ่แล้วเพิ่นว่าไปขี่
อืม
อืม
รถเพิ่นว่า บัดมาแล้วบัดไปเบิ่งคนเฮ็ดทางก่อนเพิ่นว่า ไปหาถามคนเฮ็ดทางบ่เห็นเพิ่นว่าจักเพิ่นไปทางไหนแล้วเพิ่นว่า
อ
อื
ื
ม
ม
เดี๋ยวจะไล่มาเพิ่นว่าโอ้ยเอามาส่งกูไปฮอดเฮือนเอ้ยไวพุ่นเพิ่นว่า
ค่ะคือต่างประเทศนี่บ่เว้าแล้วเขาสิเอาไปเป็นมะริมมาลอย ข่าวข่มขืน เด็กหมาเด็กกาวแต่บ้านบ้านเฮามันบ่หลายปานใดเด็กกาวเนาะตู้คำเนาะ
อืมมีเพลงมากวะ
อืม
<coughs>
เก่าละลายจะได้ว่าดิ
จะได้ จะได้สิเป็นคือบักหมุนนะย่างไปเลยคืออันว่าอันฮอดสวรรค์ผู้บาดเห็นใส่เสื้อแขนยาว
ใครน่ะ
น้องมูล
เอ้าบักหมุนอันพี่บ้าในตลาดเซโนนะย่างไปแล้วก็หมุนไป
อืมหมอเตี้ยน่ะบ่
เออ เสียให้เรามาแต่งน้องมะนาว เอาบ่
บัว
ฮะเอาอ่ะจะได้เป็นคู่กันแน่ทุกคำจูงแขนกันย่างไปธรรมดากันย่างย่างไปได้เอาบ่เอาบ่เอาบ่ติดต่อผู้บ่าวใหม่อย่าอย่าตัวจากย่างเนาะอันไหนก็ย่างแต่สวรรค์ฮอดเซโนผู้โอ้ยว่ะ
น้องมะนาวเคยเห็นอยู่บ่บ่เคยหรอก
เห็นน่ะเด้
บ่เคยเห็น
น้ำตลาดน่ะสิพาไปเบิ่งเด้อ
บ่เคยเห็นเพิ่นบ่เห็นแต่แม่ก็ยังบ่เห็นเทื่อเด้
โอ้โห
ได้ยินแต่เขาว่าหมุนหมุน
บักมุน ย่างไปคือบักคางนี่ย่างไปแล้วก็มีปินไปหมุนไปแล้วคือเราบ่เมื่อยไง
นะ
อืม
มักย่างไปเลยเด้ย่างบ่กลับหลังคือคือน้องมะนาวเด้คันไปแล้วไปเลย
อันน้องอันอันน้องอันสาวอันโต๊ะน่ะเห็นอยู่ตะกี้สาวโต๊ะว่าสาวหยังกัน
อืม
จิตองนะ
น้องสาวเพชรน่ะ
เออจิตองนะเว้ยเนี่ยดีได้มักไปหานวดนี่คนได้น่ะ
ไม่ต้องว่า นะ
เออ
อืม น้องมะนาวบ่ฮู้จักอยู่เด้
ยังบ่ได้กินข้าวเช้าบ่นี่ นี่ได้สามห่อไปแล้วแป๊บเดียว
มึงรู้มันชื่ออยู่บ่หำด้วยฮะคืออยากเบี้ยวหยังฮะ
คืออยู่
เออ
งาม
งานฝีมือมันก็มีเบี้ยวมีใส่มีครัวเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นงานฝีมืองาน
โอ้เนี่ยมันได้แล้ว
งานศิลปะเด้
อืม
ซึ่งแม่จีน่าว่าสิเฮ็ดประมูลได้ป่ะนี่บ่ได้ได้พื้นสามร้อยนะ
โอ้
แบบเฮ็ดให้พี่จีน่าถ่ายคลิปเฮ็ดประมูลขึ้นมานะผู้ใดใส่ราคาหลายสุดๆกะมันผู้นั้นเป็นเจ้าของแพนะ
อืม
สิประมูลได้บัดนี้ได้ เผลอๆฮอดเป็นพันบาทผู้ใดผืนหนึ่งหรือหักกู้หันก็มีเว้าบ่ได้ แบบเพิ่นอยากซอยนะตู้คำ
แม่น
เออ คักอยู่บ่เจ้าว่าน้องมะนาว
หืม
เจ้าจะค้านเด้อเธอเขาประมูลเอาเด้อ นี่แหละเขาเว้า เจ้าเข้าใจบ่คำว่าประมูลแปลว่าหยัง
สิอยากไปอยากไปฮะก็เลยเอายาตัวนอนรับให้กินนี่ว่ะ
บ่จัก
อึดนะว่ะ
ประมูลประมูลอันว่าอันเขาใช้ราคาสูงขึ้นสูงขึ้นหั้นนะ
อืม
อืม
ไปให้ลายก็ได้เอาไปแพ้เนาะ
อืม
ไป
บ่ได้นอนแล้วบ่วานนี้น่ะ
นอนไปหน้าก็นอนนอนได้รถไปหาต้อยไข่มดแดงแม่พาไปบัด
อืม
พาไปไปฮอดปุ๊บฮอดนา แม่ไว้แล้วก็งูไปทางหน้าสาวลวดแล้วก็งูมาทางหน้าทางห้วยน้อยงูมาบ่ได้
อืม
เย่บ่เห็นบ่ได้จักทางมา
อืมบ่อยากมีเนี่ยไปจักเนาะ
อื ม
บ่มี
อยากเบิดเดี๋ยวนี้
คันไปโคกกันได้อันนี้เฮาไปแถวนาเฮาได้คนต่อยวะ
อืม อ่ะพี่น้อง
สิประมาณนี้ให้น้องมะนาวทักผ้าเนาะกินข้าว
ทักแพ้เนาะอ่าเพิ่นก็ หิวข้าวได้ค่อยก็ได้
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์น้องมะนาวเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
มื้อนี้กันหน้าตาเราเคร่งเครียดแน่วันนั้นของเดือนกำลังจะมา ก็สิประมาณนี้คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราในพี่น้องเว้ย
เลย อืมสวัสดีนะมะนาว
กะเว้านัวหัวม่วนเนาะ
เลยสวัสดีเด้
เตือนกันสอนกัน
อเนาะ
บ่ให้ถือสากันเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้
แม่ เตือนให้มีสติเนาะ
โดยพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายดีสบายดีสบายดีน้องมะนาว
โอเคพี่น้องไป ก็คือประมาณนี้